ค่ะพี่น้อง อันมื้อนี้นะคะ ผู้ใดที่กำลังจะสร้างบ้านหรือว่าซื้อบ้านเนี่ย ยังบ่มีที่ปรึกษา แนะนำเลยนะคะว่าคุณแม่ดาวนี่เป็นที่ปรึกษาสำหรับการผู้สร้างบ้านหรือซื้อบ้านได้นะคะ เฮาอยากจะซื้อบ้านสิเริ่มต้นจากอิหยัง ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเรื่องที่เจ้าของบ้านทุกหลังนี่กังวลใจมากๆเลย ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะซื้อบ้าน วิธีการเตรียมตัวของเราคือ เช็คก่อนนะคะว่าวงเงินที่คุณสามารถกู้ได้นี่มีมูลค่าจักบาท บ่ว่าจะเป็นงานอิสระหรืองานประจำนะคะ คุณแม่ดาวสิจับมือพายื่นกู้เลย เช็ควงเงินก่อนทุกครั้งนะคะ หลังจากที่เราเช็ควงเงินแล้ว เราค่อยมาออกแบบแปลนบ้านหรือเลือกบ้านในราคาที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ ย้ำนะคะ การซื้อบ้านเป็นเรื่องใหญ่ เป็นหัวใจสำคัญของคนในบ้าน เฮาต้องซื้อบ้านที่เหมาะสม และก็อยู่ในความต้องการของเฮา บ่แม่นว่าซื้อเกินเจ้าของแล้วบ่สามารถผ่อนต่อได้ นี่คือสิ่งที่เฮาบ่เห็นด้วย อยากจะสร้างบ้านจบงบไม่บานปลาย หรือซื้อบ้านที่ถูกใจ แนะนำให้ปรึกษาคุณแม่ดาวก่อนนะคะ เฮาสิพาแนะนำเลยว่าเริ่มจากอิหยัง ถ้ายื่นกู้อันดับแรกต้องเช็ควงเงินก่อน เฮาจั่งสิเตรียมการต่อไปว่าสิซื้อบ้านราคาส่ำใด หรือสิออกแบบแปลนบ้านในราคาส่ำใด สนใจก็ติดต่อทักถามคุณแม่ดาวเข้ามาก่อน เฮาสิดูแลเริ่มต้นเลย สนใจติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะ